ถ้าพูดถึงคู่หวานว่าไม่แคร์ใครก็ต้องยกให้คู่รักฮือฮาโตโน่ภาคินกับแตงโมภัทรธิดา ที่ส่องผ่านไอจีทีไรเป็นต้องเห็นทั้งคู่ซ้อมฮันนีมูนกันอยู่ตลอดตลอด ล่าสุดก็เพิ่งจูงมือกันไปเที่ยวทะเลพัทยาหวานเวอร์แถมพักหลังๆก็มีคนจับสังเกตว่า ตอนนี้โตโน่แตงโมได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วหรือเปล่านะ เพราะไม่ว่าช่วงเวลาไหนก็จะเห็นทั้งคู่ตัวติดกันเสมอ พอมีโอกาสได้ถามหนุ่มโตโน่ก็เลยได้คำตอบแมนๆสไตล์โตโน่มาว่า
ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งที่ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีทั้งที่เออผมอยู่ของผมครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืออยู่ด้วยกัน ผมว่าศึกษากันให้ให้มันดีๆดีกว่านะครับ การที่เราจะสร้างครอบครัว หรือการที่เราคิดจะมีลูกนะครับ เราต้องรู้จักกันจริง
แบบนี้ต้องอยู่ก่อนแต่งไหมคะ
ๆ ไม่หรอกครับ ไม่ไม่หรอกครับ ดีกว่าให้ผมโกหกนะคือว่าลูกเรายังยังมียังยังยังไม่พร้อม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องมีละครนะครับ มีเพลงมีอะไรซึ่ง ถ้าเวลาที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกผม ผมก็อยากจะมีตอนที่เราพร้อม
บัญชีเพื่อลูกมาด้วย
อ๋อทำนานแล้วครับ ผมเป็นคนพาโมทำเอง ก็จะช่วยกันฝากทุกเดือนนะครับ
ส่วนกรณีที่หลายคนมองว่าพฤติกรรมและนิสัยของโตโน่เปลี่ยนไปดูเยอะขึ้น เจ้าตัวก็ยืนยันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป แต่ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ
ผมรักพวกพี่นะ พวกพี่ถามผมผมไม่เคยหนีเลย ผมก็ตอบทุกครั้ง ผมยิ้มแย้มผมดีใจทุกครั้ง ผมไหว้พวกพี่ทุกครั้งเลย ผมมีความสุขที่เจอพวกพี่ ผมก็คิดนะว่าผม ว่าผมทำอะไรให้พวกพี่ไม่พอใจไหม คือแต่ถ้าเกิดว่าทำอะไรให้พวกพี่ไม่พอใจหรือถ้าให้พวกพี่โกรธ ก็ขอโทษนะพี่นะ
แล้วกับเรื่องราวจากศึกอินสตาแกรมระหว่างสาวแตงโม กับหนุ่มไผ่วันพอยที่มีการพาดพิงถึงสาวแตงโมแบบเสียหายหายในหลาย ๆ เรื่องหนุ่มโตโน่จะรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
อ่ะพี่ถามหน่อยสิก่อนหน้านี้โน่บอกว่าไม่ทราบว่าโมกับไผ่มีปัญหาอะไรกันแล้ววันนี้ทราบหรือยังจ๊ะ
ครับ ครับ ทราบแล้วครับ แล้วก็ก็จบไปแล้ว
เราได้เราได้มีการแบบบอกคุยอะไรกันปรึกษากันไหมคะว่าเออเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันควรจะ
คุยครับแล้วก็จบไปแล้ว
ยังไง
ก็ตอนนี้จบไปแล้วนะครับ ครับทั้งทั้งเอ่อโมทั้งเอ่อพี่ไผ่
อืม อืม
ก็ไม่เห็นมีอะไร
แต่ถ้าเกิดคนถูกมองล่ะว่า
อันนั้นให้คนมองครับ เรา เราเดินไปข้างหน้าเถอะนะครับ แล้วเรื่องอะไรที่มันมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไป ผมไม่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ในการที่จะ มารื้อฟื้นหรือมาพูดถึง
ค่ะโตโน่มีเขาใช้คำแรงถึงขนาดแบบขายตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราโกรธไหมคะ
อืม ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ต้องโกรธไปโกรธทำไม
เอาเป็นว่าทั้งคู่ก็รักและเข้าใจกันเรียกได้ว่าอยู่กันแบบ happy มากค่ะ